ข้อ 42 ครับ การดูดกลับกลูโคสเกิดขึ้นเมื่อ filtrate ผ่านไปยังบริเวณใดของหน่วยไตหรือเนฟรอนนะครับกอไก่ Bowman's capsule ขอไข่ proximal convoluted tubule คอควาย loop of Henle งองู distal convoluted tubule และจอจาน collecting duct นะครับ filtrate นะครับหมายถึงสารที่ผ่านการกรอง ซึ่งในที่นี้ครับหมายถึงการกรองที่โกลเมอรูลัสนะครับ การดูดกลับสารอาหารของไตนะครับ หลังจากกรองที่โกลเมอรูลัสตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อตรงนี้ที่ล้อมรอบโกลเมอรูลัสไว้ตรงนี้คือโบแมนแคปซูล ตรงนี้จะยังไม่มีการดูดกลับอะไรนะครับ การดูดกลับจะเริ่มที่ท่อขดส่วนต้นตรงนี้ ซึ่งเรียกว่า proximal convoluted tubule นะครับ ตรงส่วนต้น ตรงท่อส่วนต้นเนี่ยครับ เราจะดูดกลับสารอาหารทั้งหมด ดูดกับน้ำและเกลือแร่เกลือนะครับ แล้วก็อาจจะมีสารอื่นๆ เช่นโพแทสเซียมนะครับ จากนั้นจาก proximal convoluted tubule เนี่ยจะลงมาตรงนี้ทั้งหมดตัว U ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ตัว U ทั้งหมดตรงนี้ เรียกว่า loop of Henle loop of Henle ครับ จะมีการดูดกับน้ำและมีการดูดกับเกลือนะครับ จากนั้นจาก loop of Henle จะขึ้นมาที่ข้างบนตรงนี้ ตรงนี้นะครับคือ distal convoluted tubule นะครับ โดยตรงนี้จะมีการดูดกับน้ำ ดูดกับเกลือแร่ แล้วก็มีการหลั่งโพแทสเซียมไอออน ไฮโดรเจนไอออน ลงไปในปัสสาวะแทนนะครับ จากนั้นปัสสาวะก็จะมาที่ท่อสุดท้ายครับ คือ collecting duct ท่อนี้คือ collecting duct โดยเกลือจะถูกดูดกลับใน collecting duct พร้อมกับน้ำ แล้วก็มียูเรียบางส่วนจะถูกดูดกลับตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นโจทย์ถามว่ากลูโคสจะถูกดูดกลับที่ไหน กลูโคสเป็นสารอาหารนะครับ ดังนั้นสารอาหารทั้งหมดจะถูกดูดกลับที่ ท่อขดส่วนต้น หรือ proximal convoluted tubule ทั้งหมดทีเดียวเลยนะครับ ข้อนี้ตอบตัวเลือกขอไข่ครับ proximal convoluted tubule ส่วนถ้าเป็นสารอาหารอื่นๆ ที่หลุดมาในที่กรองมาได้ก็จะถูกดูดกลับที่ตรงนี้เหมือนกัน proximal convoluted tubule เหมือนกัน ส่วนน้ำกับโซเดียมคลอไรด์ ส่วนใหญ่จะถูกดูดกลับได้ทุกๆที่เลยนะครับ